น่าเสียดายนะ ชื่อว่า โทเม ลืมชื่อแล้วค่ะ โทเมอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ โทเมทิล จำไม่ได้แล้ว พาวละเหรียญค่ะ แต่ว่าดูซิยังไม่ โอ้โหหนอน หวาน รสเหมือนทงเทงเลยค่ะ หอมเหมือนทงเทงเลย แต่จะเป็นเปรี้ยวๆหวานๆ แล้วก็ขื่นๆค่ะ แต่น่าเสียดาย แก่ไม่ทัน เป็นเหมือนโคมแต่ว่า ไม่มีลูก นะคะ เนี่ย แก่ไม่ทันหรอกค่ะเนี่ย นี่ก็เหมือนกัน เนี่ย ลูกยังเล็กนะเนี่ย ไม่เอาค่ะ ขื่น ค่ะ ตั้งหลายแปลง มันไม่แก่ นี่ก็ยังเนี่ย ก็ยังชั่ว ไหนลูกนี้ ลูกนี้ก็ยังโตหน่อย นู่นนะคะตลอด โหแปลงยาวด้วยนะ โอ้ย จะพามาดูทงเทงตรงนี้ ไม่ใช่ค่ะ โอ้โห มะก่องข้าวนะคะ อุ้ยตรงนี้เต็มไปหมดเลยเนี่ย มันจะเป็นแปลงถั่ว เป็นแปลงถั่วแต่ว่ามะก่องข้าวมาขึ้นแซมค่ะ รู้สึกว่าจะเป็นแปลงของผักกาดหัว เนี่ยต้นมะก่องข้าวทั้งนั้นเลยค่ะ โอ้โห เยอะมากเลยอะ มองมานึกว่าเขาปลูกซะอีกค่ะ ผักกาดหัวเขาไม่ได้ผล มะก่องข้าวอะ เนี่ยค่ะมัน เม็ดอ่อนๆมันตรงอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยสีขาวๆเนี่ยกินได้จริงๆนะคะ มันจะเป็นหวานๆ อ๋อ ข้างล่างเป็นถั่วอันนี้ โอ้โห แล้วมะก่องข้าวมาขึ้นแซม ข้างล่างเป็นถั่วแบบนี้ค่ะ ไม่รู้ว่านี่คือถั่วอะไร เคยเห็นขายอยู่ในตลาดค่ะ แต่ไม่เคยซื้อ นี่ เม็ดเบ้อเริ่มเลย นี่ค่ะ แต่กลายเป็นมะก่องข้าวมาขึ้นมากกว่าถั่ว มะก่องข้าวเนี่ยเขาไม่ได้ปลูกแน่นอน นี่ค่ะ จะเก็บไปแล้วก็ไปถามเขาว่า เธอจะคิดเงินไหม เนี่ยค่ะ ที่เนี่ยค่ะ ต้นมะก่องข้าวทั้งนั้นเลย เยอะมาก เยอะจริงๆ หักยากด้วยนะ นะคะ หักยากด้วย ดูสิ อันนี้จะหักไหม ไม่ได้ หักไม่หักไม่ขาดเลย โอ้โห มันเยอะมากๆเลยเนี่ยค่ะ ดูสิ แล้วดูถั่ว <laughs> ถั่วเขา <laughs> เนี่ยค่ะ ถั่วเขากับผักกาดหัวสีขาวอะ เป็นยาดีนะคะ เป็นยาดีมากๆเลย สรรพคุณมีมากมาย อย่างเช่น สำหรับคนที่เป็นคอตีบก็ใช้ได้นะคะ แล้วก็คนที่เป็นโรคลมชักน่ะ ถ้าหากเป็นยังไม่นานน่ะ เขาบอกว่าเอาไปต้มดื่มทั้งรากทั้ง คือทุก ตั้งแต่รากใบดอกผลเลยค่ะ เอาไปต้มดื่ม ไม่นานก็จะหาย เขาว่าอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าสำหรับคนที่เป็นมาเป็นปีๆแล้ว อาจจะต้มดื่มเนี่ยค่ะ เป็นปีถึงจะหาย เขาว่าอย่างเงี้ย มันไม่ใช่น้อยๆ ไม่ได้หยิบถุงมา ถุงอยู่ในรถหยิบมาใส่แค่ผักชีค่ะ ไม่อยากจะเอาปน เนี่ย มันไม่ใช่น้อยๆ มองเห็นไหมคะ ที่เป็นดำๆนะคะ เป็นผลแก่ของต้นมะก่องข้าว โอ้ อันนี้ก็ยังไม่แก่ ยาทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย เขาไม่รู้ ถ้าเขารู้ว่าเป็นยาน่ะ ก็คงคิดราคา แต่ว่าคงไม่มีใครมาเก็บหรอก คนถ้าไม่รู้สรรพคุณของมะก่องข้าว เขาไม่มาเก็บหรอกค่ะ นี่แก่จัด ถ้าแก่จัด มันจะกรอบค่ะ อ๋อ เดี๋ยวเดินมาเก็บ จะเดินมาเก็บผลมะก่องข้าวเนี่ยค่ะ เอาถุงผักชีไปเก็บแล้วก็เดินมาเก็บ จะเอาเมล็ดไปโรย อย่างน้อยยังได้เก็บใบไปใช้ไงคะ ก็ลองคิดดูสิ ฝักหนึ่งเนี่ย ไม่รู้ว่าจะเรียกเป็นฝักหรืออะไร เนี่ยค่ะ เนี่ย ก็ดูสิคะว่ามีเม็ดเท่าไหร่อะ มีเม็ดเยอะมากแล้วกระจายไปถึงได้เยอะขนาดเนี้ย <laughs> ดูถั่ว ถั่วที่พื้น คนไม่ค่อยเก็บ เอาไปต้มคงจะอร่อยนะคะ ถั่วแดงๆเนี่ย หลายคนเคยเห็นนะคะ เนี่ยถั่วลายๆแดงๆเนี่ย นั่นน่ะ นี่ค่ะเป็นแบบเนี้ย นี่ ปลูกถั่วกับหัวผักกาด <laughs> แต่กลายเป็นต้นมะก่องข้าวมาขึ้นเต็มไปหมด เดี๋ยวค่อยมาเก็บค่ะ ใบนั้นยัง โอ้โห ดูถั่วตรงเนี้ยค่ะ ไม่รู้ว่ากินฝักอ่อนหรือฝักแก่ค่ะ ไม่คุ้มหรอก เขาปลูกตรงเนี้ย ไม่ค่อยมีคนมาเก็บถั่วแดงๆเนี่ย อันนี้เป็นฝักของผักกาดหัวสีขาวๆอะค่ะ แล้วไหนลองดูพริกอันนี้สิ ไม่น่าจะใช่โกสชิลลี่ มันน่าจะเป็นพริกหวานค่ะ คิดว่าเป็นพริกหวานนะคะ นี่ค่ะ เคี้ยวจนป่านนี้ยังไม่เผ็ด เริ่มเผ็ดแล้วค่ะ เริ่มเผ็ดแล้ว แต่ไม่ใช่ ghost chili น่าจะเป็นที่เขาเรียกว่าจาไมแคนนะคะ คิดว่าอ่านสะกดถูกนะคะ จาไมแคน นั่นก็เป็นโทงเทงยักษ์ หนองน้ำไม่มีกบ ไม่มี เออ อันนี้คนก็มาเก็บเยอะเหมือนกัน อุ้ย เฮ้ย ผักชีหล่น โถ นั่นเสียงกบโดด อันนี้เป็นโทงเทง ตรงจุดนี้ลูกเล็กๆค่ะ อ๋อ ยังไม่แก่หรอก พริกอันนี้ไม่เผ็ดค่ะ ไม่เผ็ดเลย ดูสิ รก คือปลูกครั้งเดียว คงถอนหญ้าเฉพาะตอนที่ยังเป็นต้นอ่อนอยู่ แล้วจากนั้นก็ไม่ได้ถอน หญ้าถึงได้ขึ้นเยอะอย่างเงี้ย ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชม ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกด Subscribe ให้ สวัสดีค่ะ